ช่วงนี้สังเกตดู ใกล้สงกรานต์มาเนี่ย ญาติโยมก็มา ทำบุญกันเยอะขึ้น ไม่ว่าจะเป็นใน วันอาทิตย์หรือว่าวันธรรมดานะ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่า ช่วงใกล้ งานสงกรานต์ด้วยแหละนะ มีโอกาสทำบุญก็ทำ อีกอย่างก็เพราะว่าเป็นการเพิ่มบุญให้กับตัวเองนะ หลังจากที่ ทั้งพม่าแล้วก็ไทยเรานั้นประสบ ภัยพิบัตินะ ได้มีคนตายเป็นจำนวนมากนะ เวลาที่โลกมันสั่นคลอนอย่างนี้ต่างคนต่างฝ่ายก็ขวนขวายช่วยกัน ในการ สร้างบุญบำเพ็ญกุศลนะ เราจะสังเกต เวลาที่ มี ภัยทางธรรมชาติอะไรเกิดขึ้น นะผู้คนก็จะ ตื่นตัวกัน ในการขวนขวาย ทำคุณงามความดีขึ้นมา บางคนก็ ตั้งจิตตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติ ตื่นดึกลุกเช้า มาทำวัดสวดมนต์มานั่งสมาธิด้วยกันอย่างนี้นะ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ อันนั้นสิ่งที่มันเป็นความ งอกงามความไพบูลย์ของชีวิตเราเนี่ยเราก็ทำไปเถอะนะ มันไม่ได้เสียหายอะไรนะ มีแต่จะ ทำให้เกิดความ สุขความเจริญกับพวกเรานะ นั้นความสุขจะมาได้ก็มาจากบุญนะบุญเป็นชื่อของ ความสุขนะ มันต้องสร้าง ให้มีขึ้นมาในใจเรานะ ในความเพียร4ประการนั่นแหละ นะเพียร ละ อกุศล ต่างๆที่มันมีแล้วให้มันมี เพียรระวังไม่ให้อกุศลมันเกิดขึ้น นะเพียรสร้างคุณงามความดีต่างๆแล้วก็เพียร รักษาคุณงามความดีนั้นเอาไว้นะ องค์ธรรมเหล่านี้เป็นสิ่งที่ มันนำมาซึ่งความสุขความเจริญในชีวิตเรานะ มันมีหลักธรรมอยู่หมวดหนึ่งนะ ที่พระเจ้าตรัสไว้ เกี่ยวกับ ที่ว่าเป็นธรรมที่ ควบคู่ควรคู่กันกับเบญจศีล หรือกับศีลห้าที่พวกเรา เพึงรักษาแล้วก็ควรมีกันอยู่แล้วนะ ทราบกันก็คือเบญจธรรมนั่นเองที่เป็นของคู่กัน นะเบญจธรรมนี้หรือว่าบางทีเขาเรียกว่าเบญจกัลยาณธรรม เป็นธรรมอัน ดีงาม ที่ควรมีไว้ เป็นธรรมอันดีงามที่ พึงรักษาให้มันควบคู่ กับเบญจศีลนะ มีอยู่5ประการด้วยกันนะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้อง มี ควบคู่กัน กับการรักษาศีลอันนั้น มีศีลอย่างเดียวถ้าเราขาดธรรมมันก็ อาจจะไม่สมบูรณ์นะ เกิดความแห้งแล้งเกิดความ ไม่สมบูรณ์ขึ้นมา เกิดกลายเป็นการรูปคลำศีลพจน์หรือว่าเป็นศีลพตปรามาสไป นั้นนอกจากที่จะไม่ฆ่าสัตว์แล้วนี่ สิ่งที่เราควรปลูกฝังให้มีในใจของเราก็คือความเมตตากรุณา เป็นประการที่หนึ่งก็คือความมี เมตตากรุณา เป็นจะทำประการที่หนึ่งนะ นั้นเมตตาเนี่ยก็คือปรารถนาให้ นะเขาเรียกว่าเป็นทุกขิตสัตว์ ให้ มีความสุข เวลาที่คนตกทุกข์ได้ยาก หรือว่าคนที่ เกิดร่วมโลกเกิดแก่เจ็บตายกับเราไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์นั่น นั้น จิตที่มันปรารถนาให้คนอื่นมีความสุขมันก็คือเป็นจิตที่มันประกอบด้วยเมตตา เมตตาหรือว่ามิตตะมิตตะเนี่ยที่เราเคยได้ยินกันเนี่ยในความเป็นมิตรเนี่ยนะ ผู้ที่เป็นมิตรกันก็คือผู้ที่มีความเมตตาต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นสรรพสัตว์น้อยใหญ่ก็ตามมดตัวแดงแมงตัวน้อยนะ ที่เขาเป็นทุกขิตสัตว์เกิดร่วมโลกกับเรา เราทำยังไงน้อเขาถึงจะมีความสุขได้ ในสัตว์ที่มัน มีความสุขหรือว่า จะทำยังไงให้เขามีความสุขในการภายหน้า นี่เป็นสภาพจิตสภาพธรรมของความมีเมตตา ส่วนความมีกรุณานั้นก็ ปรารถนาให้คนอื่นทุกขิตสัตว์อื่นนั้นพ้นจากความทุกข์ จะต่างกันอย่างนี้นะ เมตตาเนี่ยก็คือ ตรงลงไปที่ให้คนอื่นมีความสุข ส่วนกรุณานั้นก็ สัตว์นั้นมีความทุกข์อยู่แล้วแต่ว่าปรารถนาเพื่อให้เขานั้นพ้นจากความทุกข์ในสิ่ง เหล่านั้นไป เหมือนอย่างซากตึกที่ปรักหักพัง มีการขุดค้นเนี่ย ที่ก็มี คนรอดชีวิตนะหลังจากวันที่4ที่5ไป ในกระบวนการ ค้นหาผู้คน ในช่วง 3-4 วันแรกนี่เป็นกระบวนการที่ เอา คนออกจากอิฐ เอาคนออกจากซากปรักหักพังออกจากอิฐ แต่หลังจากนั้นไปนี่เป็นช่วงกระบวนการที่เรียกว่าเอาอิฐออกจากคน นะก็คือใช้พวกเครื่องมือหนักอะไรต่างๆ ขนอิฐย้ายอิฐออก จากผู้คน ซึ่งเปอร์เซ็นต์รอดมันก็น้อยลงไปนั่นแหละนะ ดังนั้นด้วย จิตใจที่มีความกรุณาอย่างนี้ ในการปรารถนาที่ ให้คนอื่นนั้นพ้นจากความทุกข์ อันนี้ก็เป็น สภาพจิตที่เรียกว่า อยู่ด้วยความกรุณา และความกรุณาเนี่ยจะมีมากถ้าเราไปดูแถวแถบ พุทธศาสนาวชิรยานมหายานอย่างนี้ เขาก็บำเพ็ญบารมีในข้อนี้นะ ของเราเนี่ยเป็นบารมี10ทัศ10ข้อใช่ไหม แต่ของเขาจะมีบารมี6บารมี6อย่าง หนึ่งในนั้นก็มีความกรุณาด้วยเนี่ยนะ เป็นความแพชชั่นเป็นการที่ปรารถนาให้คนอื่นพ้นจากความทุกข์นี่ก่อน นั้นมหายานเขาจะเชื่อว่า ให้คนอื่นนั้นได้ บรรลุมรรคผลนิพพานก่อน นะส่วนตัวเองนั้นจะบรรลุทีหลัง นรกนั้นถ้า ต้องเป็นเขาไปนะคนอื่นไม่ไปเขาก็จะไปอย่างนี้นะ ยอมที่จะรับความทุกข์แทนผู้อื่นไปนะ อันนี้คือสภาพจิตของ ความเป็นกรุณาแต่เราถ้าไม่ถึงขนาดนั้นเราก็ มองกันปลูกฝังกันในสิ่งที่มันเล็กๆน้อยๆนี่แหละนะ ในสิ่งที่ว่ามัน เห็น ในชีวิตประจำวันในปัจจุบันของเรา บางทีเราเห็นคนตกทุกข์ได้ยากนะบางที เห็นขอทานเห็น เด็กนะบางทีเราขี่รถไปตามสี่แยกนี่เราก็จะเห็นนะ บางทีก็มีเด็กมาขายยาคู เด็กช่วงปิดเทอมปิดนักเรียน บางคนก็แต่งตัวเป็นคอนเทนต์ เรียกร้องความสนใจ ให้เกิดความ ตื่นให้เกิดความต้องตาขึ้นนะ ซึ่งเขาก็ทำเป็นอาชีพของเขานะเป็นสัมมาอาชีพ บางคนไปตามสี่แยกนี่ก็ ก้มไหว้นะ ก้มไหว้โค้งนะถือ ยาคูมาถือถั่วมาถือขนมอะไรมาต่างๆนะ พวงมาลัยมานะในการทำงานทำอาชีพของเขา นะบางทีเราก็เกิดรู้สึกสงสารใช่ไหม สงสารเกิดความกรุณาขึ้นมาก็ อาจจะช่วยซื้อช่วยอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่มันจะมีอยู่ในจิตใจนะ ดังนั้นความกรุณานี่ก็ เมตตากรุณาเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ต้องมีควบคู่กัน กับธรรมศีลคู่กับธรรมเขาว่า นะมีศีลอย่างเดียวก็ ยังไม่พอก็ต้องมีธรรมด้วย ประการที่หนึ่ง ประการที่สอง เบญจศีลก็เป็นเรื่องของการงดเว้นจากการ ลักทรัพย์นะ ถ้าเป็นข้อที่สองก็ท่านให้ประกอบสัมมาอาชีพ สัมมาอาชีพหรือว่าบางแห่งบางที่ก็ ให้ทาน อันนี้เป็นธรรม เป็นเบญจธรรมเป็นกัลยาณธรรมที่ มันควรมีควบคู่กันกับจิตใจของเรานะ ดังนั้นสัมมาอาชีพนี่ นอกจากที่ ไม่ ไปคดโกงรักชอบคอร์รัปชันโดยตรงแล้วก็นี่แหละ นะในความที่เรานั้น ได้ ทำงานไม่มีโทษ มันเป็นความสุขของ ฆราวาสเรานะ ความสุขจากการ มีทรัพย์ความสุขจากการใช้ทรัพย์ ความสุขจาก การ ทำงานไม่มีโทษความสุขจากการไม่เป็นหนี้อย่างนี้นะ นั่นความสุขจากการทำงานไม่มีโทษก็คือการที่เรานั้นมีสัมมาอาชีพ เราไม่ได้ไปรักชอบคอร์รัปชัน อะไรใครเข้ามา นั้นวัตถุที่เราได้มาก็เป็นวัตถุที่เป็น ความบริสุทธิ์ขึ้นมา นั้นบางทีเราก็อย่าไปคิดถึงผลกำไรมากเกินไปนะ ให้คิดถึงความถูกต้อง คิดถึงความ ดีงามความประโยชน์ความใช้สอย เพราะอะไรเพราะว่าชีวิตเราเกิดมานี่ มันก็ เป็นเรื่องสมมติ ช่วงหนึ่งแค่นั้นเอง เราลองคิดดูนะบางทีเราอยากเราทำทานอย่างเงี้ย บางคนให้ทานเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านใช่ไหม แต่พอเราให้อย่างนั้นเราคิดว่าเราให้ได้แหละ เราให้ได้ แต่พอเรื่องของการแสวงหาทีนี้ ไอ้เรื่องของผลประโยชน์เรื่องของกำไรอย่างเงี้ยทำไมเราไม่ให้ไปเลย ทำไมเราให้ไม่ได้อย่างเงี้ย มันก็เป็นเรื่องแปลกอยู่เหมือนกัน หรือเราจะคิดในมุมอีกหนึ่งเราก็อาจจะคิดว่า มันเราหามานี่วันหนึ่งเราก็ต้องจากมันไปนะ มันเป็นของว่างเปล่าอย่างนั้น เรื่องของ ชีวิตของคนเราเนี่ยเป็นความว่างเปล่า งั้นเราต้องจากมันไปแล้วมันไม่จากเป็นแล้วก็จากตายอะนะ มันไม่จากเราเราก็จากมัน แทนที่จะให้เราจากมันไปเอาเราทำไมไม่ทำประโยชน์กับมันก่อนอย่างนี้ นะ ก็อาจจะฝึกในการให้ทานในการที่เรามี สัมมาอาชีพ ซึ่ง เชื่อเธอว่ายิ่ง ให้มันก็ยิ่งมา บางทีมันไม่เหมือนกับจะได้อะไรหรอกแต่มันก็มีขึ้นมาของมัน นะมันก็แปลกอย่างนั้นนะ ยิ่งให้มันยิ่งมา เรื่องของทานเรื่องของผลของทาน ที่มันมีผลของมันอยู่ นั้นการที่เราไม่ ประพฤติทุจริตเล็กๆน้อยๆมีสัมมาอาชีพของเรานี่ มันเป็นธรรมะที่มันคู่ใจเรา นะมีศีลยังไม่พอต้องมีธรรม <coughs> นี้คู่กันด้วย อันนี้ประการที่สอง ในส่วนประการที่3ท่านว่าก็ให้มี ความเป็นกามสังวรนะ ที่ว่าไม่ประพฤติผิดต่อลูกเมียบุตรสามีภรรยาของคนอื่น นะ มีกามสังวรก็คือความสำรวมในกามคุณ ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนั่นแหละ บางทีนี่ เรื่องของศีลข้อ3นี่ ก็ผิดกันง่ายขึ้นใช่ไหม หนุ่มสาวออฟฟิศต่างๆนะเรื่องของการทำงานการได้อยู่คลุกคลีกันนะ เขามีการทำวิจัยนะ ต่างประเทศก็ทำวิจัย ว่าทำไมคนถึงผิดศีลข้อนี้เยอะ ส่วนหนึ่งก็เพราะนี่แหละการได้เห็นหน้ากันทุกวันการได้ช่วยเหลือกัน การได้อะไรกันเนี่ยอยู่ใกล้กันมาเนี่ย มันเปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยนสีบางที เปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยนสีเปลี่ยนรสชาติมา นั้นเขาเรียกว่ามันขาด การควบคุมขาดกามสังวร นะคิดว่าใครๆก็ทำกันเป็นเรื่องที่สนุกเป็นเรื่องที่ตื่นเต้น เป็นเรื่องที่มัน เหมือนกับว่าเราทานข้าวนะ เราทานข้าวแต่รสชาติเดิมๆอย่างเงี้ยก็อยากกินอาหารใหม่บ้าง นะอันนั้นเขาเรียกว่าการขาดความ สำรวมระมัดระวัง เราไม่รู้แต่ เราไม่รู้โทษของมัน เราคิดแต่เอาความสุขเฉพาะหน้าแต่เราไม่ได้คิดถึงโทษอันจักมีมาในอนาคตนะ ที่จริงก็ไม่มีมาในอนาคตก็มีในปัจจุบันนี่แหละ อย่างน้อยถ้าแฟนจับได้สามีภรรยาจับได้ก็เอา เกิดเป็นปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง สามารถฟ้องร้องหย่ากันได้เกิดกลายเป็นปัญหาสังคมครอบครัวแตกแยกขึ้นมา กลายเป็นผู้หญิงเจ้าชู้ผู้ชายเจ้าชู้ขึ้นมา อันนั้นเราขาด อะไรนะขาดเขาเรียกว่าเป็นสทาระสันโดษ นั่นความพอใจในคู่ของตน นั้นศีลห้าเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ห้าม เรื่องของการมีครอบครัวการอยู่กับครอบครัว แต่ว่าท่านให้เรานั้นอยู่ในความที่ว่าเป็นสทาระสันโดษ นะในความ พึงพอใจ ในคู่ใน สิ่งที่ตนเองมีในสมบัติของตนนะ เขาเรียกว่าสมบัติเนี่ย สามีก็เป็นสมบัติของภรรยา ภรรยาเป็นสมบัติของสามี มันไม่ใช่สิ่งที่มันใช้ร่วมกัน ก็บอกว่าอะไร ปืนหนึ่ง ภรรยาสามีหนึ่งเป็น สิ่งที่ สมบัติเฉพาะตนนะไม่ได้ใช้ร่วมกัน ฉะนั้นนี่ มันก็แค่นั้นแหละนะ มันก็แค่นั้นมันก็แค่อารมณ์อย่างหนึ่งที่ว่า มันเกิดความอยากขึ้นมา นี้ถ้าเราผิดเนี่ยถ้าเรากล้าที่จะทำผิดศีลข้อ3เนี่ย นะแน่นอนผลอะไรก็ตามมาเยอะแยะแต่ไปดูตามโทษแล้วก็ทำให้เป็นคนมีศัตรูมากใช่ไหมล่ะ ดูข่าวต่างๆก็ปัญหาอาชญากรรมเกิดขึ้นก็นี่แหละบางทีก็จากเหตุการณ์นี้ นะ มันเกิดจากความ ไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจตัวเอง เกิดจากอารมณ์ความอยากที่มัน เราไม่มีความเข้มแข็งมากพอ เราคิดว่ามันจะไม่ใช่ปัญหาไง งั้นเรากล้าที่จะทำผิดได้ก็แสดงว่าเราขาดอะไรขาดหิริโอตตัปปะ ขาดความละอายชั่วขาดความกลัวบาปขึ้นมานะทีนี้ถ้าคนผิดแล้วจะทำยังไง ถ้าผิดแล้วก็ยอมรับในความผิดนั้นแล้วก็ไม่กลับไปทำอีก นะเพราะรู้แล้วว่ามันไม่ใช่ความดีแน่นอน นะถ้าภรรยานอกใจสามีสามีก็เสียใจ นะสามีนอกใจภรรยาภรรยาก็เสียใจนะ นั่นขาดสัทธาราโดดตรงนี้ นะเดี๋ยวเขาเรียกว่าขาดกามสังวรขาดความสำรวม นะในความอยากของตนมันก็เกิดปัญหาขึ้นมาแหละนะ เราขาด ผิดทั้งศีลผิดทั้งธรรมนะ ดังนั้นท่านให้เรานั้นพึงสำรวมระมัดระวังในส่วนนี้ นะส่วนประการที่4ที่แต่ว่าคู่กันกับ มุสาวาทเนี่ยก็คือความซื่อสัตย์ นะความซื่อสัตย์ความจริงใจต่อกันนี่แหละ ความซื่อสัตย์เนี่ยมันก็คือธรรมอย่างหนึ่งเป็นธรรมประจำใจเรา บางคน แม้กระทั่งว่าในสมัยเด็กๆเราถูกปลูกฝังนะ ในหัวเข็มขัดเนี่ยนะของเด็กประถมก็จะเห็นว่าเขาก็เขียนไว้ว่าเสียชีพอย่าเสียสัตย์ว่างั้น นะเสียชีพอย่าเสียสัตย์ก็คือว่ากล้าที่จะ เอา ความตายเข้าแลกความซื่อสัตย์ตัวเอง ครั้งพุทธกาลก็มีนะ อย่างสามเณรเนี่ยเดินผ่านโจรเนี่ยนะ บอกโจรก็จะฆ่าไป โจรก็จะฆ่าก็บอกว่าอย่าเพิ่งฆ่าเลยนะเดี๋ยวต้องกลับไปบอกแม่ไปดูแล ไปบอกครอบครัวก่อนนะ โจรก็เชื่อใจก็ไปนะกลับไปก็บอกแม่ นะกลับบอกครอบครัวเสร็จก็กลับมาให้โจรฆ่า โจรเห็นความซื่อสัตย์อย่างนี้ก็โอ้แทนที่จะฆ่าก็ ศรัทธา นะเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจก็มี หรือว่า บางเคสเนี่ยก็ บอกว่าอย่าบอกใครนะว่ามีโจรดักซุ่มรออยู่ตรงนี้ ปรากฏว่าเดินไปเจอพ่อแม่ตัวเอง ก็ไม่ยอมบอกนะไม่ยอมบอกว่า มีโจรอยู่ตรงนั้นก็ปล่อยให้พ่อแม่เดินไปก็ไปถูกโจรจับ พ่อแม่พอเห็นโจรแล้วก็โอ้รู้สึกร้องห่มร้องไห้ ร้องไห้เพราะกลัวตายหรือไม่ใช่ร้องไห้เพราะว่าเสียใจว่าโอ้ลูกนี่ไม่บอกว่ามีโจรอยู่ตรงนี้ พอโจรได้ยินได้ฟังก็แทนที่จะฆ่านี่ก็เอา เห็นในความซื่อสัตย์ ของคนนั้น ก็เกิดความศรัทธาขึ้นมามันเปลี่ยนได้นะ อันนี้นี่คือความซื่อสัตย์จริงใจ นะคนเราถ้ามีความซื่อสัตย์ต่อกันนี่ บางทีมันก็ไม่ต้องมีกฎหมายนะ บางบ้านบางเมืองนี่ก็ต้องไม่มีกฎหมายก็ได้อย่างนี้เพราะว่าคนไม่ผิดศีลผิดธรรมตรงนี้ แต่ทุกวันนี้ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปแหละนะดังนั้นเราก็ พยายามรักษาให้มันได้คนอื่นก็จะเป็นอะไรยังไงก็ช่างเขา แต่ว่าของเราให้มันมี คุณธรรมเหล่านี้ให้มันเป็นเครื่อง งดงามประจำจิตประจำใจเรา มันเป็นกัลยาณธรรมเป็นธรรมที่เราพึงมี นะแล้วก็ประการสุดท้าย ตรงข้ามกับสุราเมรยะนี่ก็คือ อัปปมาทธรรมคือความไม่ประมาทนะ ไม่ประมาททั้งทางโลกแล้วก็ไม่ประมาททั้งทางธรรมนั่นแหละ นะเราจะเห็นว่า มีข้อบทบัญญัติกฎหมายมาให้เรานั้นเกิดความไม่ประมาทมากมายเลย พยายามมีกฎหมายมาควบคุมให้คาดเบลต์ให้สวมหมวกกันน็อก นะ ดื่มเมาแล้วห้ามขับ มีโทษทั้งจำทั้งปรับเนี่ย หรือแม้กระทั่งกฎข้อห้ามปีนี้ก็ ห้ามสาดน้ำคนที่เขาไม่ได้ต้องการให้สาดไม่ให้เล่นน้ำไม่ให้เต้น บนรถไม่ให้ก่อสิ่งให้มันเกิดความประมาทมัวเมานี่ เอากฎหมายมาควบคุมเพื่อให้คนนั้นมีธรรมขึ้นมานะ อันนี้คือบังคับภายนอกแต่ถามว่าบังคับได้ไหมมันก็บังคับไม่ได้หรอก นะเพราะว่าคนไม่ได้สมัครใจที่จะมี ธรรมเหล่านี้ แต่คนที่สมัครใจมีเขาก็จะรู้สามัญสำนึก ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร นะ อะไรที่มันดีอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันเป็นประเพณี อะไรที่ไม่ใช่ประเพณีเนี่ยมันก็จะมีธรรมขึ้นมาในใจนะ นั้นมันก็สามารถเป็นความไม่ประมาทได้การที่เราทำตามกฎเนี่ยจราจรเนี่ยนะ บางทีเห็นไฟเหลืองไฟเขียวไฟแดงนี่แหละนะง่ายๆเนี่ย นะ บางทีเราก็รีบเร่งเห็นไฟเหลืองเขาให้ เตรียมหยุดอันนี้เราก็เหยียบคันเร่งใส่อะไรเงี้ย นะ เป็นอย่างนั้น นะ3 วิคิดในใจบอกไว้3 วิว่า นั้นเราก็คิดไปเองเราไม่ได้คำนึงถึงความปลอดภัย ในบางประเทศเขาก็จะเข้มงวดมากในเรื่องนี้ นะ ส่วนพี่ไทยเราก็จะง่ายๆหน่อย งั้นปัญหาอุบัติเหตุอะไรก็เลยเยอะ สงกรานต์ทีปีใหม่ทีเนี่ยโอ้คนตายกันเยอะมาก ตายเยอะกว่าไปรบก็ไปทำสงครามกว่าภัยพิบัติ ตายเยอะกว่าสึนามิอะไรอีกนะ อันนี้คือความมักง่ายแหละ บอกว่า เรา ไม่ได้มีธรรมอันนี้ในการควบคู่จิตใจเรา บางทีศีลก็ยังมีไม่ครบกันเลยกระพ้องกระแพ่งกัน นั่นก็ไม่ต้องพูดถึงธรรมใช่ไหมล่ะ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นของคู่กัน มันทำให้โลกเรานี่มันสงบสุขนะถ้าเรามี ศีลมีธรรมด้วยเขาเรียกว่ามีศีลแล้วก็มีธรรม ที่เราได้ยินกันบ่อยๆนั่นแหละมันเป็นการที่ต้องไปควบคู่กันอย่างนี้ นะอันนั้นมีศีลอย่างเดียวก็ต้อง ยังไม่พอก็ต้องมีธรรมะด้วย นะ ว่างดเว้นจากการฆ่าสัตว์ก็ต้องคู่ด้วยกับความมีเมตตากรุณา งดเว้นเจตนางดเว้นในการลักทรัพย์ก็ต้องควบคู่กับความมีสัมมาอาชีพการให้ทาน งดเว้นจากการประพฤติผิดในกามมันก็ต้องควบคู่กันกับกามสังวรระมัดระวังใจเราด้วย หรือว่าสถาระสันโดษในการที่จะพึงพอใจในคู่ของตน งดเว้นจากการพูด เท็จอย่างนี้ก็ต้องมีความซื่อสัตย์ จริงใจต่อกันด้วย งดเว้นจากการดื่มสุราเมรัยของมึนเมาต่างๆก็ต้องควบคู่กับความไม่ประมาทด้วย ไม่ใช่แค่ว่าไม่ดื่มสุรายาเมาบุหรี่เหล้ากัญชายาบ้ายาอีอะไรต่างๆอย่างเดียว นะก็ต้อง มีความไม่ประมาทด้วยก็คือทำตามกฎทำตามระเบียบนั่นแหละนะ ทำตามข้อที่เขากำหนดให้ทำ ก็ไม่ทำตามข้อที่เขาห้าม เขาห้ามอะไรก็อย่าไปทำ ตามที่เขาห้ามอย่างนี้นะ หรือว่าจะ ถ้าไม่ประมาทในทางทำได้คือการที่เรานั้นมีสติในการใช้ชีวิตเนี่ยอันนี้สำคัญ ถ้าเราทำอะไรด้วย ความมีสติความระลึกได้ในการงานอันเป็นกุศลอย่างนี้เขาเรียกว่า มันก่อให้เกิดความไม่ประมาทขึ้นมา เป็นความสุขความงดงามความเจริญที่มันเกิดขึ้น ในชีวิตของเราเองนั่นแหละนะไม่ใช่ไปเกิดในชีวิตใคร นั่นก็ฝากพวกเราเอาไว้ นะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน